มึงไม่เปิดกูไปนะ
เอาแล้วพี่ไม่เปิดอ่ะ
ไอ้ก็รอมึงเปิดไงมึงเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยพี่แทงเลยเนี่ยไอ้กระเป๋าไอ้หัว
ไม่แทงไม่แทงมึงต้องเปิดก่อน
อยากเปิดอ่ะ
เอาว่ามึงกับกูสองคนวิ่งเข้าไปใส่หน้ากากเปิดแม่งเลย คือเรื่องแค่นี้นี่แบบต้องเอาไปเป็นประเด็นถกเถียงถึงกับขั้นจะท้าแทงกันเลยเหรอครับตะกี้นี่
บอยเป็นไงบ้างอะทำแก๊งได้กี่คนละ
คำพูดแม่งแปลกๆอย่างไรบ๊อบไปสัก
จริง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 เขาพูดเมื่อไหร่เหมือนจะไปกดตังค์ที่มึงอะ
เห็นบัตรประชาชนเมื่อกี้ปะ ถ้า
ได้ยินแล้วดีแล้วพี่
เมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้เป็นไร
เมื่อกี้อยู่ดีหูดำหมดเลย
แตกน่าจะแตกเมื่อกี้
ไอ้เป็ดมึงไม่เปิดกูไปนะเป็ด
ไอ้นะพี่
มึงไม่เปิดกูไปนะ
เอาแล้วพี่ไม่เปิดอ่ะ
ไอ้ก็รอมึงเปิดไงมึงเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยพี่แทงเลยเนี่ยไอ้กระเป๋าไอ้หัวเนี่ย
ไม่แทงไม่แทงมึงต้องเปิดก่อน
หัวแดงนี่เมื่อก่อนซ่าไม่ใช่เหรอไม่เห็นเดินมาแทงเลยนี่เงียบเลยเหรอเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนซ่าไม่ใช่เหรอ เมื่อก่อนซ่าไม่ใช่เหรอ
หัวแดงไหนวะอ๋อตะเคเหรอ
ไม่เห็นซ่าเลย
บอสไปครับ
เหม็นซ่าเลยเนี่ย
ไม่มีใครไหวกับผมสักคนเลย
นี่ดีกว่าเขาพูด
ไม่
ไม่ขอใช้ยศถาบรรดาศักดิ์เอาไว้แอคหรือเปล่า
ไม่เขาก็ไม่
เขาออกตำรวจแล้วก็เป็นแบบ
ก็ไม่
หรือเปล่า
ก็ไม่เลยปกติตอนอยู่ในตู้ปลาเนี่ยบอสคุณเนี่ย
แทงดีแทงดี
ไปแล้วนะ
แทงดีแทงดี แทงดีเอาดิอ่ะ
ไปเลยพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ตอนเป็นตำรวจเอาดิเอาดิเปิดดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิแทงดิ
ไม่แค้นในตู้ปลาหน่อยเหรอชักนม
ไม่แค้นครับแทงให้ผมเลย ผมไม่แค้นผมไม่แค้น
อยากโดนอีก
ไอทีตอนนั้นเงียบกริบเลยนะมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
เป็นตำรวจเปล่าเราอ่ะ
ไม่เอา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 
ทำไม เป็นแบบนี้ได้วะ
เก่งแค่ตอนเป็นตำรวจหรือเปล่า
ฮะว่าไง
ตีครับอย่าตีครับอย่าลำกันอย่าลำกันครับอย่าลำกัน
ไม่ก็เนี่ยยืนอยู่ต่อหน้าแล้วเนี่ยเอาดิ
นี่คุณแทงดิ
ไอ้มโหรีเองมาทำอะไรวะไอ้มโห
ไอ้มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ชมครับ
ถ้าคุณไม่แทงนี่ถือว่าคุณเก่งแค่ตอนเป็นตำรวจจริงแล้ว
เกิดเป็นคน
ไม่นะ ผมก็อยู่ในตู้ปลาเหมือนคุณนะผมก็เท่าเทียมกับคุณตอนนั้น
เจอกันแค่นั้นแหละแบงค์
โอ้ไม่เปรี้ยวเหมือนตอนเป็นตำรวจเลย
มาดิ
ไม่เปิดปานะเป็ด
อยากได้ชุดโกโกวา
ต้องไม่เปิดกูปานะ
เอาแต่ถ้าพี่ไม่เปิดก็ไปแล้วนะ
เอาสักไฟไหมล่ะขำๆตรงนี้แล้วจบตรงนี้เอาไหม
ได้ดิพี่ได้ดิได้ดิ
เอาไหมขำๆได้ไหม
เฮ้ยมันไม่มีหรือเปล่าขำๆอ่ะเฮ้ย
ไม่มีนะ
มันไม่มีหรอกขำๆอ่ะ ให้เขาแทงกันขำๆไม่มีหรอก
มีขำๆมาไฟมาเปิดเลยเปิดเลยมา
ไม่มีแทงกันขำอ่ะโอ้
ตรงนี้จบตรงนี้เอาเปล่าเป็ด
แทงตรงนี้จบตรงนี้ก็เข้ามาทีละคนไปล่ะ
คนเท่ากันก็ได้มาดิ
ไม่เข้ามาทีละคนไปล่ะ เลือกคนเลยทีละคนไปล่ะ
มันจะเลือกคนทำไมครับ ทั้งหมดก็สู้ผมคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห
เสร็จยาก
บ๊อบเพื่อนเลิฟ
เนี่ยโคตรเข้มอ่ะ
อุ้มกูหน่อยเพื่อน
โคตรเข้มโคตรตึงโคตรเดือดโคตรอันตรายวัยรุ่น
กูโดนส้นตีนเพื่อน
ครับผม
อย่างน้อยก็โดนพร้อมมึงไง ใช่ปะล่ะ
ไปนะไม่เปิดละเป็ดกูไปนะ
เฮ้ยพี่ไม่คิดจะชิมเลยเหรอพี่ไม่คิดจะชิมเลือดผมเลย
เปิดเสียเฮีย
เฮ้ยผมก็ให้พี่แทงผมก่อนไงชิมเลือดก่อน
แทงกูเสียจบตรงนี้ไปเลย
บอยพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครเปิด
ไม่เกี่ยวครับผม
พี่บอยว่าเปิดกันไหมเปิดกันไหมอันนี้ครับเปิดกันไหม
ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เขาเปิดไพ่ในบ้านไพ่ไปสุดท้าย
มันโดนไม่หนักเว้ยเปิดมือกูโดนหนักเข้าใจปะ
แวะไปเลี้ยงหมู
อะไรนะอะไรนะ
ใช่เขาดึงเชิญอยู่
ไม่ได้
อ๋อผมประชาชนเหรอ
มึงเออกูเปิดมึงไม่ได้ก็เปิดก่อนแค่นั้นแหละแล้วจบตรงนี้
พี่มโหนะครับพี่มโห
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
ไม่เห็นอยู่ในรถสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออแดงแทงว่ะอีโมอ่ะ
เอาดิ
ในตู้วันนั้นอ่ะ
เอาดิมีคนอยู่แถว
หัวแดงแถวนี้มีหลายคนซะด้วย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่แทงกันเลย
โอ้โหมึงเชียร์แต่มึงอยู่สักไกลเลยนะให้กูสู้แค่นี้เหรอ
บ๊อบเนี่ยได้ยินปะ
แม่ไอ้เหี้ยเชียร์อยู่ไกลเลย
เสียงเบา
ไอพี่ว่าไง
ไม่เสียงเบาจังอะ
ใบอะไรเบาพี่
ไม่เสียงไอ้บ๊อบเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คุยกันตามตรงนะถ้าผมเปิดได้เป็นไรปะ
บ๊อบเป่าไปแล้วเพื่อน
ไม่เป็นกูไม่เล่นต่อขอจบได้เสมออ่ะเป็ด
เฮ้ยขอจบก็ต้องเรียกร้องกันดิ
ไม่เรียกไม่เรียกไม่เอาอะไรอยู่แล้ว
เนี่ยเราแทงเสร็จปุ๊บเราสลบใช่ไหมเราขอจบเลย
ได้ยินเสียงพูดอ่ะ
เออจบตรงนี้ก็ได้
หูดับปะพี่ต้าให้รีหูรีหูรีหู
แทงหัวแดงอ่ะ
มันไม่ได้
แต่หัวแดงก็ได้นะ
รีหูพี่รีหู
กูใช่ปะไม่ได้ยินเสียงบ๊อบ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ยินพี่บอกว่าพี่บ๊อบรีหู
คนนั้นใจฝ่อไม่น่าสู้หรอก
ไม่ได้หรอกมั้ง
ไม่กูเห็นปากมัน
พี่ข้อความบอกเขาว่าเขาให้เขารีหูพี่ข้อความบอกให้เขารีหู
ใครให้ใครหู
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
เอาเองกูเดินไปเปิดเองอ่ะตึง
เราจะไม่เปิดจริงเหรอวะทางดีเคทอ่ะเราจะไม่ห่วงเขาจริงใช่ไหม
จะเอาล่ะ
เปิดอะไรอันนี้เปิดอะไรพี่เปิดอะไรกัน
ของที่มีอ่ะคิดว่าอยากหายยังอ่ะ
ก็อยากหายนะพี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดกัน
กูไปละเป็ดเช้า
โลพี่ก็เปิดดิ
มึงก็เปิด
อยู่เนี่ย
กูเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยเปิด
แทงสักทีนึงเป็นไรเงินพี่ก็มีเยอะแยะผมก็ไม่ได้ไปผมอันนี้เอาพี่โดนลุมได้ไงผมไม่ได้
2065
เอาง่ายพี่ถ้าไม่มีคนฟ้องก็ไม่มีใครโดนลุมไป
ใช่ปะล่ะแล้วผมก็ไม่ได้ขึ้นสภาด้วยผมไม่ได้จ่ายเงินสภาสักบาท
เปิดไอ้เหี้ยเพื่อน
ไม่เสี่ยง
ว่าไงวะ
อะไรนะ
รู้แค่นี้นะ
จริงแล้วเล่นกันแค่นี้
ไม่คนข้างหลัง
ไอ้รุ่นตีกันเว้ยใช่
ไม่ผมยังไม่จ่ายเลย
รวมปะรวมปะมารวมเรื่องแก๊งเราอ่ะ
ยังไม่จ่ายค่าสภาสักบาท
ไม่กูไม่คุยกับมึงแล้วมึงไม่ใจว่ะไปดีกว่า
ได้
แล้วมีเพลงปลุกใจหรือเปล่า
ที่พูดมาก็มีเหตุแผล
ใครเปิด
เพลงมาแล้ววะ
แม่เพลงจุกใจมาวะ
อ้าว
อะไร
กินข้าวป่ะบ๊อบ
ไม่มีแล้วเหรอ
มีเนื้อไหม
ว่าไง
เอาเนื้อเปล่า
เอ้ยกูอาบน้ำกัน
แต่กูก็ยังไม่ได้ยินเสียงมึงอยู่ดีอะ
ไม่ได้ยินเหรอฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ได้ยินเลยเสียงมึง
ฮัลโหล
มุบมิบนะ ปากมึงกับมุบมิบเว้ย ปากมึงขยับเว้ยแต่เสียงไม่มา
โลโลโล
เออไอ้เฮียกูได้ยินแล้วเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะแทงกันแล้วมันจะแทงกันเรื่องอะไรวะเพื่อน
อยากเปิด
ว่ามึงกับกูไปเกาะกูว่ามึงกับกูไปเกาะตีเธอ
อยากเปิดอ่ะแต่กลัวอยู่
อะไรนะ
อยากเปิดแต่กลัว
เอาว่ามึงกับกูสองคนวิ่งเข้าไปใส่หน้ากากเปิดแม่งเลย
ใจเย็นมันรู้
ไม่รู้ เฮียเอาละ
ไม่เอา
คือปาดปุ๊บขึ้นรถเลยเดี๋ยวกูขึ้นกูรอบนรถ กระซิบแล้ว
ครับ
เขาตีอะไรอ่ะ มึงรู้ไหม
นะ
มึงรู้ไหมว่าตี
นั่นน่ะสิ
กูตอมอตรงนี้แล้วกูเห็นเข้ามาเห็นคุยกันอ่ะ
ไปถามป่ะไปถามป่ะมึงไปถามป่ะ
ไปถาม
ชักอะไปดิไหนชักอะ
ไม่เอาชักไอ้ไม่เอาชัก
ไอ้เหี้ยเพ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฟังกันดีกว่าลูก
นี่พี่บ๊อบ
แทงสักที
ฮัลโหลเป็ดคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
พี่บ๊อบ
มึงจะแทงกันเรื่องอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
มึงจะแทงกันเรื่องอะไร
พี่บอยเดียวพี่
เขามาซื้อเรื่องในเรื่องที่เหมือนก็เรื่องบ้านนั่นแหละ
หรอ
เรื่องบ้านทางโรเซ่เขาจะขึ้นบ้านไง
หรอไปอยู่บ้านกูพระละเป็ดทั้งนั้นน่ะ
บ้านอะไร
ใกล้กันนี่
บ้านอะไร
อะไรทำไมเรื่องเขาคุยเรื่องอะไรเรื่องบ้านคือไม่ให้ประมูลเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหมือนอารมณ์แบบซาเวดอะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะผมไม่ทราบตรงนี้เดี๋ยวไว้ก่อน
เฮีย
แต่ผมก็จะถามเนี่ยคือผมเป็นประชาชนเปิดเข้าไปเลยไหม
ปั๊บเดินไปปั่นเด็กเนี่ยกูมีตังค์
นี่เบอร์ใครอ่ะ
ป๊อปหรือเปล่า
ใช่ใคร
ส่งหนูมาอ่ะ
ทีม
ไม่มา บ๊อบหรือเปล่า
ใช่ใช่
ลุงบ๊อบลุงบ๊อบที่วัด ที่ต่างประเทศที่นู่นมีอาวุธไหม
ไม่มีอ่ะ
อันหนูรุ่ม
ยังไม่มีกระชาปิดยัง
ปิดแล้วนี่จะเรียกไปช่วย Story อ่ะ
แต่ลุงไม่มีอาวุธอ่ะ
สู้กับนากา
ใช่เหรอสุกี้เหรอ
ใช่นากาสุกี้
โอเคโอเค
ไปเชลุงแวะไปหาได้ตอนนี้
ได้
ได้ยินนะเนี่ย
ลุงแวะไปอาทิตย์
ได้เลย
คือที่พวกพี่เอวินเปิดไอออกล่าปล้นอ่ะ
อ๋อ
เอวินตอนนั้นยังไม่ได้เข้าแก๊ง
อันนั้นก็
ครับเขาน่าจะมาซื้อเรื่องตรงนั้นนะ
ผมบอยแอมบ๊อบผู้สัมภาษณ์ข่าวประจำรายการครับพูดต่อได้เลยครับผม
เคี้ยวเลยเต็มปาก
อร่อยเลย
มันคือแก๊งอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้อันนี้ผมได้ข่าวมาคร่าวๆแบบน่าชัวร์เลย คือ จะมาบอกไว้ก่อน แล้วอยากให้แม่แบบว่าจะวางแผนกันยังไงอะไรยังไงกัน เพราะไหน
ก็
ไหนเมื่อถ้ารวมกัน
พี่คิดว่าเท่าทั้งหมดมันไม่เคยไปปล้นใครตอนที่มันไม่ได้เข้าแก๊งนะพอเข้าแก๊งมาแล้วพี่สั่งว่าทุกคนไม่ปล้นเลย
ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะอะไรยังไงไง แต่ผลสุดท้ายอ่ะเขาว่าเขาจะเอาอ่ะ แล้วก็บวกกับถ้ามารวมกันอ่ะ มันก็จะตอนนี้มันก็จะเป็นสองกรณีคือต้องสู้กับฝั่งนี้หรือแล้วก็ลักกี้อีกละ
กี้ไม่สู้แล้วกี้ไม่เอา
เราต้องวางแผน ไม่ผลสุดท้ายถ้ามันรวมกันอ่ะ
เฮ้ยบ๊อบไอ้บ๊อบ
ผมว่าบอสผมเอาอ่ะ
ถ้าอนาคตเอาก็คือเอาแต่วันนี้พี่ไม่เอาในอนาคตมันจะยังไงก็แล้วแต่
เราไอ้เหี้ยตรงนี้มันประชุมหมดแล้วอ่ะ
มันยังอยู่อ่ะ
อยู่กูเห็นมันยังอยู่อยู่เลยเมื่อกี้
เนี่ย
อยู่ในห้องน้ำเมื่อกี้
บอสชักอยู่นะ
นี่อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยบอสอยู่เปล่าสวัสดีครับพี่LK ครับพี่
อะไรอ่ะพี่
กูมาสัมภาษณ์ข่าวกูเห็นพี่เอ้ยเหี้ยมึงวิ่งให้ตรงคนสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่LK
มันอยู่ห้องน้ำห้องนอนปะ
ไม่คุยกับกูเลย ไม่รู้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่LK
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ เมื่อกี้
ครับผม
มีปัญหาอะไรกันเหรอครับเนี่ย
อ๋อมันยกมือแล้ว
อ้าวคุณชัก
อะ
โอ้คุณชักสวัสดีครับ
มึงคิดว่าไงว่ามันไหว้กูแต่มันไม่ยกมืออะ
คิดว่ามันไหว้ยังไงวะอันนั้นอะประเด็นคือมันไหว้ตอนไหน ถ้ามันไหว้แล้วไม่ยกอะไรอะ
ก็หวัดดีครับ แล้วก็ไม่ยกมืออ่ะเออมันใช่ไหม
เฮ้ย
งั้นก็มองเป็นมองเป็นสลิมอะประมาณนั้นแหละ
อันนี้คือ คือเรื่องแค่นี้นี่แบบคุณแบบต้องเอามาไปเป็นประเด็นถกเถียงถึงกับขั้นจะท้าแทงกันเลยเหรอครับตะกี้นี่
ไม่ดิผมเป็นปมด้อยไง
อ๋อเป็นปมด้อย
อ๋อมันเป็นปมไง
อ๋อโอเคครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็น
เขาบอกว่ามันแบบวิ่งอยู่แล้วมันยกมือไม่ได้ครับ แต่ผมทำให้เขาดูแล้วไงว่ามันทำได้
มันทำได้มันทำได้
อ๋อมันสามารถทำได้เนาะ
ใช่
คุณบ๊อบครับเราจะตีกันเรื่องอะไรแบบนี้ไหมครับ คุณบ๊อบคิดว่าถ้าสมมติว่าผมเดินผ่านคุณแล้วผมไม่สวัสดีคุณเนี่ยผมพูดสวัสดีครับแต่ผมไม่ยกมือไหว้คุณเนี่ยคุณจะโกรธผมไหมครับ
โกรธครับ คุณมองผมเป็นสลิม
โอ้โหแย่จังเลยงั้นผมก็คงต้องจำไว้นะครับคราวหลังคราวหน้าผมจะได้ทำแบบ
อารมณ์แบบไหว้ไงครับไหว้คนสลิมอะไหว้สวัสดีครับ
ไป
แต่ก็ไม่ยกมืออะเข้าใจไหม
ไม่แขกรู้เฉยว่าเขาตีทำไมวะตะเกีย
เขาหมิ่นนะเนี่ยเขามองเราเป็นสลิม
ยังไม่ได้ตียังไม่
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วจริง
เฮ้ยมึงต้องได้บ้านแล้วเปล่า
เออ
จะได้บ้านยังเนี่ยชักจะได้บ้านยังวะ
ไม่รู้รอประมูลนะครับ
เฮียวันที่19แล้ว
ๆ100 ล้านอะต้องมี100 ล้านอะ
ตอนเป็นไงบ้างอะทำแก๊งได้กี่คนละ
อะโอ้ไม่กี่คนละครับ ผมอยู่เท่าเดิมเลยมีอยู่4-5 คนเนี่ยมือโปรทั้งนั้นแต่ว่าตอนเนี้ย
เอาไม่ได้หาเพิ่มเหรอ
หาเพิ่มอยู่ ก็ได้มานิดๆหน่อยๆครับ คุณชัก
อ๋อขึ้นแก๊งเมื่อไหร่บอกผมด้วยนะ
โอ้ยผมขึ้นแล้ว แต่แค่ว่าเขายังไม่ได้ลงอันนี้ให้ผมเลย พวกชุดอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
คุณจะมาไอ้นี่เหรอครับคุณจะมายินดีกับไอ้นี่เหรอผมจะจัดงานเลี้ยงขึ้นแก๊งใหม่อะดิ
คนใส่หมวกนี่อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ครับ
อ๋อคนนี้ไม่มีแก๊งคนนี้ไม่มีแก๊งครับเป็นประชาชน
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ทรงเหมือนมีแก๊งเลยอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนนายบอกนายบอกเขาไปดิหรือนายมีแก๊งเอาเพื่อนเราก็เพิ่งรู้จักนายวะนายบอกเขาไปดิ
ไม่รู้อ่ะลืม
เอ้า เพื่อนผมลืมครับโทษที โอ้ย เราจะทำยังไงให้เราใหญ่แบบนี้นะคุณบ๊อบว่าหรือเปล่า
จริงจริงครับจริงจริงจริงผมเห็นด้วยครับคุณบอย
คำพูดแม่งแปลกๆอย่างไรบ๊อบไปสัก
จริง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 
อ่ะ คำพูดเหมือนแม่ง ขึ้นแก๊งเมื่อไหร่นะ
เขาพูดเมื่อไหร่เหมือนจะไปกดตังค์ที่มึงอะ
เจอกันข้องูเจอกันข้อหมู
เจอกันข้อหมู
แล้วมึงคิดว่ากูจะมีให้มันไหมล่ะ มึงคิดว่ากูจะมีจ่ายมันไหม
ไม่รู้ เออกูต้องไปวัด